วันนี้ไม่ได้รับข้าวสำนักนั้นมา ช่วงเวลา พระในสำนักนี้มันก็มากพอแล้ว ที่จะเที่ยว จะมาอยู่วันนี้ ท่านควงจะไปไหนมาไหนล่ะ ท่านควงชอบ ยุ่งกับญาติโยมนะนิสัย นี่เราไป พักอยู่อาสมมันด้วยได้ดูตลอดเวลานั้น ฉันหันแล้วก็เข้า ตลาดแล้ว ไม่ทราบว่าเวลาเท่าไหร่ที่โผล่มา เป็นประจำนะ จนเราได้เอะใจนี่ยังไง แต่ถ้า นี่เรายังไม่ อันนั้นก็ยัง อีกประเภทหนึ่ง แต่เคยมาอยู่นี่แล้วไปเป็นอย่างนั้นไม่ได้เลยนะ ไม่ต้องมา สบาย จิตใจมันเป็นอย่างนั้นที มันถึง ไม่ได้เป็นการ มาปฏิบัติชำระกิเลส กิริยาการนับแต่จิตออกมา ถึงภายนอก กายวาจามันเป็นเรื่องของ สั่งสมกิเลส เป็นจนเป็นคลังกิเลส พวกเรานี่ว่าพวกมาปฏิบัติ เพื่อชำระกิเลสมาปฏิบัติ สร้าง เรา ในพวกเรานะ ท่าน กวักมือโบกมือ มา เรียกมาอย่างนั้น ทำไมโวกเวกโวกเวกเหมือน คนขี้เหล้า นั่นดูสิแสดงว่าอาการของท่านทุกอาการ มีแต่อาการ ต่อสู้ตบต่อยกับกิเลส ฆ่าฟันกิเลสทั้งนั้น ที่ให้เป็นเสียงสงบไม่แสดงอาการ โวกเวกขึ้นมาคืออะไรคือความมีสติของท่าน ท่านรักษาความสงบภายในของท่านและรักษาความสงบเพื่อหมู่เพื่อนด้วย เป็นกิริยาของท่านอย่างนั้นประจำ ท่านสอนอย่างนั้นประจำ อย่างนั้นเราก็รู้เลยว่ามันต่างกันยังไงบ้าง ดูที่ในตำรับตำราตรงไหน ว่าเที่ยวยุ่งนั้นเที่ยวยุ่งอันนี้ ก่อนั้นเที่ยวสร้างอันนี้ ติดต่อกับญาติกับโยม เยี่ยอะไรนั้นเยี่ยอะไรอย่างนี้ พูดการบ้านการเมือง ยุ่งไปหมดมีที่ไหน พูดตรงไหนนี่เป็นเรื่องฆ่ากิเลส เล่าเรื่องของพระฆ่ากิเลส เล่าเรื่องของพระผู้ชนะกิเลส ไม่ได้เล่าเรื่องของพระที่ให้กิเลสตีเอาตีเอา แล้วไม่ได้เล่าเรื่องของพระว่าได้หมอบราบหมอบราบเพราะกิเลสตีเอา มีที่ไหน พวกเรามันได้แบบมาจากไหนมาใช้กัน มีแต่แบบหมอบราบหมอบราบ แบบ เรียกตะโกนเรียกกิเลสโวกเวกโวกเวก ตะโกนเรียกข้าศึก ไม่ใช่พูดตามฟาดฟันข้าศึก จุนจ้านจุนจ้านจุนจ้านไม่ว่ากลางวันไม่ว่าเวลาไหน นั่นหรือผู้ฆ่ากิเลสจุนจ้านจุนจ้านอย่างนั้นเหรอ ดูที่เจ้าของรู้ไหมน่ะ มันกิเลสวิทยาอย่างนี้แหละมันเป็นกิริยาของกิเลสทำงาน มันพากันรู้ออก ถ้าไม่รู้ ถ้าเป็นกิริยาของทำงานจะเป็นดังที่ท่านเขียนไว้ในแบบนี้ ตำรับตำรานั้นไม่ผิด นั่นแหละดูเอา แบบฉบับท่านฆ่ากิเลสท่านฆ่าอย่างนั้น แบบฉบับพวกเราที่ให้กิเลสฆ่าเอาฆ่าเอา อย่างที่เป็นทุกวันนี้ดูเอา เรารู้ไหมล่ะว่ากิริยานี่มันเป็นเรื่องของ กิเลสฆ่าเอาฆ่าเอา มันเป็นเรื่องฆ่ากิเลสเมื่อไหร่ จึงสอนยัง ไม่มีอะไรจะสอนสอนหมู่สอนเพื่อน และสอนออกมาจาก ความแน่ใจด้วย ว่าได้เคยปฏิบัติมาอย่างนั้นด้วยแล้วเคยถูกกิเลสตบต่อยมาแล้วก็เคยมา อย่างโชคชน เฉพาะปัจจุบันนี้ก็ มันจะบวชมาแล้ว เดี๋ยวก็บวชมาเพื่อจะหันหน้ามองดูกิเลสไม่ เอาหัวให้กิเลสตีเอาเดียว ยังระยะ เริ่มบวชมา และออกปฏิบัติมันก็พอทราบเลยแล้ว ทำไมจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้ไม่ถูก เวลาต่อสู้กิเลส ทุกมากทุกน้อย มันก็รู้มาโดยลำดับล้มลุกคลุกคลานก็รู้ เจ้าของเป็นมาเอง หาที่จะตังไม่ได้ ไม่มีทางที่จะสู้กิเลส เพราะมันหนามันแน่นกำลังมันเยอะ มาก เหมือนกับมาเหนือเมฆหนึ่ง เราเหมือนหนูตัวหนึ่ง หมอบคอยอยู่ ดินโล่งๆแจ้งๆ นี้ดึงนี้ไปเรื่องนี้เลยแต่ไปทางที่ที่เราเรื่อง แต่จะเป็นที่เราเป็น นี้ไม่เป็นที่แต่จะเป็นที่เราทำเป็นสีเป็นผล มันก็เห็นมันเป็น มันให้มันเหมือนเรื่อง เป็นที่มัน มาขึ้นมา อาหารขึ้นมาจนกระทั่ง ตื่นจนถึงหลับ ความเผลอสตินี้มันเผลอตรงไหน มันไม่เห็นอย่างนี้มันก็เป็น แล้วแน่ชัดว่าสติประเภทนี้ปัญญาประเภทนี้เป็นปัญญาประเภทใด มันก็แน่ กิเลสตัวไหนที่จะมาเพ่นพ่านมันไม่มองเห็นเลย แต่กิเลสมันฉลาดมันละเอียดแหลมคม ถ้าสติปัญญาไม่ฉลาดแหลมคมมันก็ไม่ทันก็กิเลสประเภทนั้นแหละมันจะมาฆ่าเราอีก มันจะมาก่อภพก่อชาติเราอีก ต้องคุยเกี่ยวขุดค้นหากันจน นี่ก็เป็นงานหมุนตัวเป็นเกลียวอีก มันก็เป็น นี่ก็ได้พูดได้เทศมาซะจน กี่ปีกี่เดือนแล้วเทศกับหมู่กับคณะ ด้วยความอยากให้รู้อยากให้เข้าใจเอาจนกระทั่งกิเลสมัน ไม่ปรากฏเลยเรียบต่อหน้าต่อตาต่อใจให้เห็นประจักษ์มันก็เป็นจะว่าไง ถึงขนาดที่ว่าเฮ้อ โอ้โห ทำอยู่ที่นี่เหรอทำอยู่ที่นี่เหรอ เป็นอย่างนี้เหรอเป็นอย่างนี้เหรอ มันอุทานขึ้นมาในใจ แล้วไปหาทำหาที่ไหนไปหาที่ไหน แต่กดสะพายบาตรขึ้นป่าขึ้นเขาเราก็ไม่ทำนี้ การดำเนินอย่างนั้นในขั้นนั้น แต่มาพอมาถึงขั้นนี้มันกลับ เห็นว่าไปนู่นไปนู่นเหมือนกับมองอยู่ไกลๆนั่นเสียตัวกิเลสกับธรรมจริงๆมันอยู่ที่ตรงใจนี้ เวลามันประจักษ์อย่างนี้ทำอยู่ที่ไหนกิเลสอยู่ที่ไหน แบกกดสะพายบาตรขึ้นไปนู่นไปนี่ ความจริงแท้ๆกิเลสอยู่ที่ไหนธรรมที่ไหนมรรคผลนิพพานอยู่ที่ไหนอยู่ไหนคำว่าอยู่ที่ไหนก็คือมัน กำอยู่ในมือแล้วนั่น นี่มันก็เป็น ล่าออกมาสอน เพื่อน มันก็ยังไม่ถึงใจเหมือนกิเลสเข้าย่ำยีในหัวใจเราเหรอ กิเลสเข้าย่ำยีในหัวใจ มันยังดูดดื่มอยู่เหรือ ไม่เห็นโทษมันบ้างเหรอแล้วยังดูดดื่มยังไม่เข็ดไม่หลาบ ยังจะให้มันกล่อมให้มันเหยียบอย่างนั้นเลย เอาอะไรมาให้มันเหยียบนั่งหนาไปอย่างนี้ใจก็มีดวงเดียว มันได้อะไรไปค้นขวายอะไรมาให้มันได้เหยียบได้ย่ำนั่งหนา เหยียบวันไหนย่ำวันไหน แหลกอันไหนแหลกมันก็คือใจดวงเดียวนี้เป็น ไม่มีการเข็ดหลาบไม่มีประจักษ์ใจบ้างเหรอ โลกมันเหมือนกับฟืนกับไฟมันเผาตลอดเวลา ยังน่าเดินมันถึงมันอยู่เลย คนฟังหาความรู้สึกวิสูจากอะไร จากกิริยาเหล่านั้นมันเรื่องของกิเลสทั้งมวล มันเป็นอยู่ได้เล่นด้านได้ หาสติสตังไม่มีสติไม่อยู่กับตัวนั่นแหละ คือเปิดทางให้กิเลสเข้าเหยียบย่ำทำลายอยู่ตลอดเวลา สติอยู่กับตัวอย่างน้อยก็ ไม่สั่งสม ไม่เปิดทางมากกว่านั้นกับเป็นอะไร ไม่ฆ่ากิเลสดูกับความมีสติความมีปัญญาปัญญานำมาใช้สิ หุงต้มแกงกินได้หรือปัญญา เมื่อกิเลสเอาเรามาใช้มันทำไมมันเอาได้รวดเร็วเนาะ ฉวยมับฉวยมับจับปุ๊บตรงไหนติดตรงนั้นจับปุ๊บตรงไหนติดตรงนั้นเราจับสติปัญญามาฆ่ากิเลสทำไมมันจับไม่ติด นี่มันเป็นยาก เป็นปัญหาใหญ่โตสำหรับนักปฏิบัติ แล้วได้ยินได้ฟังมาอย่างถึงใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทำไมมันจะมางุ่มง่ามง่ามอยู่ล่ะ นี่มันน่าคิดไหม กิเลสมันก็ อยู่ที่หัวใจที่รู้ดีแต่แท้ไม่อยู่ที่ไหน ความหลุดพ้นภายที่ชัยชนะมันก็อยู่ที่ตรงจุดเดียวกันนี่แท้ สติปัญญาก็ ขุดค้นขึ้นมาได้จากที่นี่ที่กิเลสมันขุด ค้นอุบายของมันมา เหยียบย่ำทำลายเรามันก็ค้นออกมาจากที่นี่มันเพราะมันเกิดที่นั่นมันมีที่นั่น สติปัญญาเป็นสิ่งที่เกิดได้มีได้ตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้ว่ามีอยู่ที่นั่นแน่ ใครเป็นผู้สอนว่าอย่างนี้ไม่ใช่ศาสดาองค์เอกจะเป็นใคร มีเวลามั้ง 20 นาที